ชาวบ้านชอบใจ ทิมพิธานั่งยิ้มให้หนูน้อยถ่ายรูป โซเชียลบอกน่ารักเวอร์ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ยังคงสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก สำหรับหนุ่มทิมพิธาที่หลังจากผิดหวังกับการโหวตนายกรัฐมนตรี ก็คืนกลับสู่อ้อมกอดของประชาชน ไม่ว่าจะเดินสายขอบคุณและไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งการบรรยายและให้ความรู้กับชาวบ้านและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่สำคัญไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็มีแต่รอยยิ้มและความเป็นกันเองที่มอบให้กับประชาชนทุกคน ล่าสุดก็สร้างความสุขให้กับชาวบ้านที่ได้เห็นเหตุการณ์รวมไปถึงคนในสังคมออนไลน์อีกครั้ง หลังจากที่ได้นั่งยิ้มและให้หนูน้อยคนหนึ่งถ่ายรูปให้ บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองอย่างมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนุ่มทิมนั้น แม้จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็ยังคงอยู่ในใจของประชาชนส่วนใหญ่ไม่เสื่อมคลายเลยจริงๆ
เอาเอาเอาเดียวกันเลยว่ะ ให้เขาโพสต์เดียวกันเลยเอา